จิตคุณติดกับอะไรนะคะ พลังงานคุณก็ไหลไปที่นั่นนะคะ เคยเจอไหมคะเวลามีเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนที่รู้จักกันนะคะ คนใกล้ชิด อิจฉาคนข้างบ้านนะคะ อิจฉาคุณนะคะ คุณโดนกลั่นแกล้งนะคะ โดนคำพูดจาเหยียดหยามเสียดสี ไม่ผิดก็หาว่าผิดคุณจะแก้อย่างไรคะ ใช่ค่ะ จิตของคุณอยู่ที่ไหนนะคะ พลังงานนะคะ คุณก็จะอยู่ที่นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณเอาจิตของคุณไปยุ่งไปคิดกับเรื่องไม่ดีในอดีตคนที่เขาเคยทำคุณมาแล้ว เขาทำจบไปแล้วนะคะ เขาหายไปแล้ว แต่คุณกลับมาย้ำทิปนะคะ ย้ำทำนะคะว่าเขากลับมาทำคุณใหม่นะคะ เขาก็ไม่รู้สึกอะไรเขาทำไปแล้วนะคะ มีความสุข แต่ตัวคุณกลับต้องมาทุกข์ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีแก้นะคะ คนอิจฉานะคะ คุณจะต้องทิ้งไป ยิ่งนะคะ คุณไปคิดถึงเขานะคะ คุณยิ่งไปเพิ่มพลังงานให้เขานะคะ เพราะว่าจิตคุณอยู่กับอะไรนะคะ พลังงานของคุณก็จะไปไหลไปอยู่ที่นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากเพิ่มพลังงานให้เขานะคะ คุณอย่าไปคิดถึงเขานะคะ เพราะพลังงานกับการอยู่ปัจจุบัน มันเป็นพลังงานที่เลิศนะคะ เลิศนะคะ สมบูรณ์แบบที่สุด เพราะฉะนั้นการที่เราไม่คิดอะไรอยู่กับปัจจุบัน เราสามารถอธิษฐานนะคะ เป็นพลังงานขั้นสูง อธิษฐานขอในสิ่งที่เราต้องการนะคะ สามารถขอได้นะคะ ขอให้เรามโนภาพในสิ่งนั้นให้เป็นสิ่งที่เราต้องการเป็นความจริงเราก็สามารถทำได้ แต่ถ้าใจเราไปคิดกับเรื่องของคนที่ทำเรานะคะ มันจบไปแล้วนะคะ มันจะวนเวียนวนเวียน มันจะเป็นการปิดกั้น เราไม่สามารถที่จะไปเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้นะคะ เป็นตัวปิดกั้น เป็นตัวขวากหนามเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณก็จะไม่ได้พบเจอในสิ่งดีๆนะคะ มีผู้ใหญ่คนหนึ่งนะคะ เขามีคนมากลั่นแกล้งเขานะคะ อิจฉา พูดจาไม่ดี เขาก็จะคิดวนเวียนอยู่นั้น สองสามเดือน เพราะฉะนั้นในเวลา สองสามเดือนนั้นนะคะ มันจะไม่มีสิ่งดีๆเข้ามาเลย ในวันหนึ่งนะคะ เมื่อเขาตัดสินใจให้อภัยละลดเลิกคิดถึงคนนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปคิดถึงเขา ชีวิตของเขาก็ยิ่งดีขึ้น รายได้เขาก็ยิ่งดีขึ้นนะคะ ดีไหมคะ ถ้าคุณเขาแกล้งคุณ เขาก็ยังดีขึ้นไปอีกนะคะ เราไม่ได้ส่งเสริมขอให้เราคิดนะคะ ว่าเรานะคะ ให้อภัยเขา หลังจากนั้นไหมคะ ชีวิตของผู้ใหญ่คนนั้นนะคะ ก็จะมี ให้อภัย เอ้ย รายได้เข้ามา มีสิ่งดีๆเข้ามา มีคนดีๆเข้ามานะคะ มันเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ การให้อภัยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเจอคนอิจฉา ก็ต้องให้อภัย เพราะยิ่งคุณไปคิดถึงเขา คิดถึงเรื่องเขาซ้ำๆเดิมๆ มันเป็นการส่งเสริมนะคะ ชีวิตของเขาให้ดีขึ้นดีขึ้น แต่ชีวิตของเราเป็นคะ แย่ลงนะคะ แย่ลง เพราะฉะนั้นนะคะ มีน้องอยู่คนหนึ่งเหมือนกัน มีเพื่อนร่วมงานในโรงเรียนมาปรึกษานะคะว่า เพื่อนกลั่นแกล้งพูดจาไม่ดีนะคะ ก็จะมาพูดมาวนเวียนคิดตรงนั้นคิดตรงนี้จนทำให้เป็นโรคนะคะ เกี่ยวกับนอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งแรกเข้าตัวเอง ในเมื่อเขาทิ้งไป เมื่อน้องคนนี้เขาทิ้งไปชีวิตน้องเขาก็ดีขึ้นนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีแก้คนอิจฉานะคะ ก็คือขอให้อภัยนะคะ แล้วอยู่กับปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พลังงานของคุณเมื่ออยู่กับปัจจุบันนะคะ ก็จะอยู่กับตัว